เด็กก็ถามเรื่อง ช่วยยังไง พี่ชายเขา มีสภาพจิตใจที่รู้เห็นอะไรผิดปกติ อย่างเงี้ย จริงไม่ว่าเรื่องอะไรที่เธอ เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่ คนในหมู่ญาติเธอ ไม่มีใครหรอกที่เราจะไม่ห่วงใยยามที่เขามีเรื่องเดือดร้อน ถูกไหมล่ะ มันก็มันก็ต้องมีใจอยากจะช่วยเหลือเขานั่นแหละ แต่ในคติที่เราเข้าใจกันโดยไม่สงสัยก็คือว่า กัมมังสัตเตวิภัสสติใช่ไหม เราเราทุกคนที่เกิดมาก็ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์โลก ยังไงเสียมันก็มันดำเนินไปตามกรรม มันไม่ได้ดำเนินไปตามเหตุผลอย่างอื่น กรรมเป็นตัวกำหนดเรื่องเราให้เราต้อง พบความทุกข์อะไร หรือคนที่เรารักเขามีความ ทุกข์ในเรื่องอะไร มันก็เรื่องที่เกิดจากต้นเหตุคือกรรมที่เขาทำ เราทำ เธอจะช่วยยังไงล่ะ ในเมื่อเหตุไม่ได้เกิดจากเธอ เรามองตรงๆอย่างนี้ เหตุมันเกิดที่ตัวเขา เกิดจากที่คุณพ่อทำเองคุณแม่ทำมาเองลูกทำมาเองพี่ทำมาเองน้องทำมาเอง เธออยากช่วยมันมันเรื่องปกติแต่เธอจะช่วยยังไงในเมื่อเหตุมันอยู่ที่เขา มันไม่ได้อยู่ที่เรา เออเธอจะช่วยยังไง คนสร้างเรื่องก็เขาไม่ใช่เรา เวลาถึงกาละที่เขาจะต้องเจอ ผลกรรมที่เขาทำมา มันก็เลี่ยงไม่ได้แล้ว เราเองเรายังเลี่ยงของเราไม่ได้เลยถึงเวลาเขาช่วยเราได้ไหมล่ะ พวกเธอยังช่วยฉันไม่ได้เลย ฉันจะโดนผ่าไปเกือบสามสิบเซน ช่วยฉันได้ไหมล่ะ ไหมล่ะ เพราะว่ามันเหตุของฉันกรรมของฉันฉันก็ต้องเจอของฉันฉันจะให้ใครมาช่วยฉันยังไงล่ะ นอกจากความดีที่เราทำเอง กับกรรมความชั่วที่เราสร้าง แล้วแต่ว่า อย่างไหนมันทำให้ เราจะไปทางไหนหมายว่าเราจะรอดทางไหนถ้าเรามีบุญน้อยกรรมก็คงลากเราไปลงนรกเลย ถ้าเอาเราตายนะก็คงเอาลงนรก แต่ถ้าความดีของเรามีสร้างเอาไว้ดีกรรมจะเป็นยังไงก็ตามก็ลากเราลงนรกไม่ได้เพราะใจเราไม่ได้เศร้าหมองตาม เราก็จะไปสวรรค์ไปพรหมไปนิพพานได้ เป็นอย่างนั้น นั้นทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นหมู่ญาติในฐานะอะไรก็ตาม ไอ้เรื่องปกติเราก็ต้องห่วงใยอะไรอาวรณ์ เขาพ่อเราแม่เราใช่ไหมล่ะ เออนี่ลูกของเราจะให้ตัดใจไม่สนใจหรือว่าไม่ช่วยเหลืออะไรเลยมันก็ไม่ถูก แต่ว่าวิธีช่วย เราจะหวังผลไม่ได้ นอกจากว่า เธอมั่นใจในความดี ความดีของพระพุทธเจ้า เธอต้องมั่นใจในความดีของพระพุทธเจ้าเธอต้องมั่นใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็เธอก็ต้องมั่นใจในความดีของพระอริยสาวกของพระพุทธเจ้า ว่านี่คือสรณะ เป็นที่พึ่งของเรา อยากช่วยใครเลยก็ต้องเธอไปหาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เธอต้องไปทำสิ่งทำกับพระ ในพระศาสนา เธอต้องบูชาหรือตั้งใจที่จะทำความดีกับพระองค์หรือว่าตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ อย่างนี้เป็นต้น แต่จริงๆมีมีโอกาสที่คลาย คือมันอย่างน้อยเธอก็จะคลายใจในความวิตกกังวลกับบุคคลเหล่านี้ได้ มันไม่เศร้าหมองถูกไหมล่ะ พอใจเธอคลายแล้วเธอจะก้าวล่วงเข้าไปช่วยอะไรเธอก็ทำไปเถอะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย ไม่ต้องยั้งตัว หายไม่หายได้ไม่ได้ดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่า เรามีใจ อยากช่วยเหลือ และวิธีช่วยของเราเราก็ไม่ได้ช่วยเกิน สิ่งที่มัน เป็นเรื่องที่มันไม่ใช่ต้นเหตุของของเรื่องที่มันเกิด คือเราไปที่เหตุเลยเหตุก็คือกรรมของเขา ถ้ากรรมของเขาทำ ถ้าเรามีความเกี่ยวเนื่องในฐานะเป็นลูกอันนี้พ่อฉันนะ พ่อฉันมีคุณกับฉัน ตอนนี้พ่อฉันกำลังเดือดร้อนเพราะพ่อของฉันอาจต้องทำสิ่งที่เป็นการเบียดเบียนต่อท่านมาก่อน จะประทุษร้ายท่านยังไงอ่ะเราในฐานะเป็นลูกเนี่ยเราไม่รู้ แต่เรารู้ว่าคนคนนี้ตอนนี้เป็นพ่อฉัน ท่านมีคุณกับฉันมาก หากว่าท่านจะเมตตาเราในฐานะเป็นลูกเหมือนท่านก็เคยเป็นลูกแล้วมีพ่อถ้าพ่อของท่านเป็นอย่างนี้บ้างท่านจะทำยังไง เธอพูดได้นี่ เธอก็พูดอย่างนี้ในใจของเธอแล้วพูดดังๆออกไปก็ได้จุดธูปไปกลางแจ้งแล้วพูดไปสิ วันนี่มันเป็นคนที่เขามีพระคุณต่อฉันให้เลือดให้เนื้อฉันมา ถึงว่าพ่อของฉันจะทำอะไรผิดอะไรไม่ดีต่อท่านมาก่อนก็เป็นส่วนของพ่อ แต่นี่ก็เป็นส่วนของฉันในฐานะเป็นลูก หากว่ากรรมส่วนนี้ฉันสามารถที่จะแบ่งเบา ช่วยให้ท่านมีความยินดีในกุศลใดๆก็ได้ถ้าหากว่าท่านยินดีในกุศลที่ฉันจะทำให้กับพ่อฉันเนี่ยให้กับท่านด้วยท่านจะพอใจไหม ช่วยลดหย่อนผ่อนโทษให้กับคุณพ่อฉันหน่อยนะ และถ้าพ่อฉันหายเนี่ยฉันจะให้พ่อของฉันเนี่ย ทำความดีชดเชย ก็ว่าไปสิ ไอ้การพูดการคุยมันดีที่สุดเลยไม่ไม่มีไม่มีเรื่องอะไรที่แก้ใจระหว่างกันและกันได้ดีกับการได้พูด พูดออกจากใจเราพูดตามจริงเลยนะ พูดไปเถอะ เดี๋ยวจะพูดคนเดียวเธอก็พูดไปเถอะ เรารู้ว่าเรามีจิตใจแน่วแน่กับ บุคคลที่เราอยากจะสงเคราะห์ ในฐานะที่เขามีพระคุณต่อเรา หรือว่าเกื้อกูลกับเรามาในในภพก่อนๆก็ตามแต่นะไม่งั้นคงไม่มาเกิดเป็นมีกรรมร่วมกันในฐานะเป็นพ่อเป็นแม่กันเรานะ มันก็ต้องมีบุพกรรมต่อกัน จิตตัวเดียวเนี่ย ที่มันเดินไปด้วยความ อะไรตั้งใจ สื่อสารเข้าหากันและกันแล้วก็พูดด้วยความอ่อนน้อมพูดกันด้วยความเมตตา พูดในความให้จิตใจเขากรุณาเออเธอจะพูดยังไงเธอพูดไปเถอะ คนทุกคนนะมันมีสิทธิ์ที่จะใจอ่อนได้ ต่อให้เขาจะ เครียดแค้นคนที่เรารักขนาดไหนถ้าเธอมีใจ นอบน้อมเข้าหาเขา แล้วก็มีใจปรารถนาจะช่วยเขาจริงๆเนี่ย มันไม่มีทางที่เขาจะแข็งกระด้างเกินไปวันนี้เขาไม่ยอมเราก็พูดทุกวัน พูดด้วยทำด้วยพูดด้วยทำด้วย ทำให้เขาเห็นว่าเราทำด้วยนะ เราตั้งใจทำ เราตั้งใจทำให้เขาจริงๆแล้วก็พูดอีกพูดซ้ำพูดซ้ำพูดไปเถอะ กี่วันกี่เดือนก็พูดไป ทำไมเราจะทำอย่างนี้ไม่ได้ ถึงที่สุดแล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่ ใครต่อใครที่เป็นญาติของเราที่เราช่วยเหลือเขาจะไม่สามารถต้านทาน อกุศลกรรมจนเขาถึงวาระตายไอ้บุญความดีตรงนี้ก็ไปตกต้องอยู่กับเขาแน่นอน ตายเขาก็ไม่ตกนรก เธอยังเอาเขาไปสวรรค์ได้ เขาได้ช่วยไหมล่ะ เราก็ได้ช่วย มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องช่วยให้เขาอยู่ในสภาพเป็นมนุษย์ตลอดไปที่ไหนเล่า ช่วยอย่างเดียวคืออย่าให้ใจเขามีความทุกข์สิ ปัจจุบันก็ให้ทุกข์น้อยลงอย่าให้กรรมบีบเขามากเกินไป หรือว่าปัจจุบันยามที่เขาต้องมี การ ต้องไปรักษาในโรงพยาบาลที่ใดที่หนึ่งแล้วก็เอาบุญนี่ช่วยอย่างน้อยอาจจะเจอหมอดีขึ้นอาจจะเจอนางพยาบาลดีขึ้นอาจทำอะไรง่ายขึ้น เวทนาเขาเขาก็คลายตัวเร็วขึ้น แต่ถ้าเขาตายเขาก็ไปสวรรค์ได้ ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย หรือหาวิธีแก้อย่างอื่น เราไม่ได้แก้กรรมนะ ไม่ได้สอนวิชาแก้กรรมนะ แต่เราพูดถึง ความตั้งใจที่เราอยากจะช่วยคนใดคนหนึ่งที่ ที่เขามีคุณต่อเราหรือว่าเป็นบุคคลที่เกื้อกูลในฐานะอย่างเงี้ย มันก็ทำได้แบบนี้ การช่วย เราไม่ได้ช่วยหวังผลเอาสิ่งที่ไม่ตัวตนของเขามันดีขึ้น แต่เราหวังผลในสิ่งที่เป็นตัวตนของของเขาจริงๆว่าเขาจะต้องไม่ไม่ทุกข์ใจเขาจะต้องไปในทางที่ดี แต่ร่างกายเนี้ยเราไม่สามารถไปยับยั้งมันได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องข้างนอกมันไม่ใช่เรื่องข้างในของเขา ถูกไหมล่ะเอามันจะไปไปตามกรรมก็เรื่องของกรรมเถอะ มันรอดก็รอด มันดีขึ้นก็ดีขึ้นดีขึ้นก็เขาก็ต้องอยู่ทุกขเวทนากับร่างกายนี้ต่อไป อ่ะอย่างฉันว่าดีขึ้น ดีกว่าเดิมแต่ฉันก็ยังทรมานเหมือนเดิม ก็ยังเจ็บยังปวดยังทรมานยังหิวยังยุ่งกับร่างกายนี้ไม่เลิกจากไม่เลิกลาเหมือนเดิม มันไม่มีร่างกายมันก็จบไปแล้วสบายไปแล้วตั้งแต่วันนั้นแล้ว นี่เราไม่สามารถช่วยให้คนที่กำลังอาศัยร่างกายแล้วก็จะมีความสุขได้ ไม่ว่าใคร เธอช่วยพ่อเธอไม่ได้ช่วยคุณแม่เธอไม่ได้ช่วยพี่ช่วยน้องช่วยกันไม่ได้ ร่างกายนะ ทำยังไงเขาเป็นสุขไม่มีทางเลยต่อให้เธอจะไปหาหมอให้หมอตัดไอ้นั่นออกตัดไอ้นี่ออกตัดไอ้นู่นออกแล้วเขาจะดีขึ้น ไม่จริงอ่ะ ฉันก็โดนตัดแล้วดีขึ้นไหมล่ะ นี่หิวทุกวันเลย ก็ยังเจ็บทุกวันหิวทุกวัน ทรมานสังขารทุกวันก็ไม่เห็นจะดีขึ้นตรงไหนเลย ดีแต่ว่า ใจเรา มาดีที่ใจเราไม่ได้ดีที่ร่างกายหรอกนะ เริ่มฟาร์มแล้ว เรื่องที่เธออยากจะช่วยใครเนี่ยเธอทำไปเลย ไม่ต้องยั้งตัวเธอแต่เธอต้องรู้จักช่วยให้เป็นว่าเธอกำลังช่วยอะไรช่วยใจเขาหรือช่วยใจใจที่เป็นตัวเขาหรือว่าช่วยไอ้สิ่งที่เป็นเปลือกภายนอกของเขา เธอจะช่วยอะไร เออเธอช่วยลดหย่อนผ่อนกรรมเขายังไงหากว่าเธอไม่มีความดีเพียงพอที่เจ้ากรรมนายเวรเขายินดีรับความดีของเธอไปแล้วเขาจะยอม เออเธอมีใจเพียงพอไหมล่ะ เธอตื้อเขาไหมอ่ะ เออเธอพูดเพราะๆกับเขาไหม เธอเพียรพยายามที่แสดงให้เขาเห็นว่าให้เขาเห็นอกเห็นอกเห็นใจเธอไหมล่ะ ว่าเธอนี่ตั้งใจจริงๆที่อยากจะช่วยพ่อเธอแม่เธอลูกเธอหรือใครต่อใครก็ตาม มีตรงนี้แสดงเขาเห็นไหมล่ะ แค่นี้นะ มันยากไปไหมนะเธอว่า ไม่ได้ยากอะไรหรอก แต่ว่าเรื่องปกติของคนทั่วไปเวลาอยากช่วยก็ช่วยไอ้เนี่ยไอ้เน่าเนี่ยแหละ อย่าให้เน่ามันดีขึ้นดียังไงดียังไงก็เน่า ดียังไงก็เจ็บ ดียังไงมันก็แก่ก็ตายมันไม่มีทางดีขึ้นแล้วใจของคนที่อาศัยร่างกายนี้แล้วเขาจะดีตามไม่มีทาง มันดีไม่ได้หรอกนะแต่ว่าเรื่องสำคัญคือตัวของเธอเนี่ย คนอื่นยังไงเสียก็ก้าวล่วงมาช่วยเธอได้หรือไม่ได้เราไม่รู้ เพราะว่าเขาช่วยก็ดี ก็โชคดีของเราว่าเราเคยทำไว้คือมีอานิสงส์ แต่เขาไม่ช่วยเธอจะช่วย เธอจะทำยังไงเธอก็ต้องช่วยตัวของเธอให้ได้ หลักเลยนะ ตอนนี้ตอนหน้า ยังไงเสียเธอก็ต้องพึ่งตัวเองให้ได้ รอใครเขาจะมาช่วยเหลือหรือเขาจะแสดงความรักความเมตตากตัญญูต่อเธอและก้าวล่วงเข้ามาช่วยเธอให้เธอดีขึ้นดีวันดีคืน เรารอเรื่องนี้ไม่ได้ มันมีก็แล้วแต่บุญของเราเราอาจจะเคยอุปการะสงเคราะห์เขามาก่อนถึงเวลาเขาก็กลับมาสงเคราะห์อุปการะเราอันนั้นก็เรื่องของกรรมความดีมันให้ผลไป แต่ใจของเธอแหละ ไม่ฝึกเสียตอนนี้ตอนหน้าลำบากนะ ฝึกเอาไว้เลยฝึกให้เข้มแข็งไว้ ฝึกรู้จักว่านี่นะร่างกาย มันไม่ได้ไปสำคัญอะไรนักหรอก จะอยู่หรือจะตาย มันก็ไม่มีสิทธิ์ที่เราจะไปบังคับบัญชาอะไรมันได้ เรามั่นคงกับอะไรเราก็จับไว้แน่นๆถ้าเธอมั่นคงต่อพระรัตนตรัยเธอก็จับพระรัตนตรัยให้อยู่กับใจของเธอบ่อยๆมากๆให้มันทรงตัวให้ได้ทั้งวัน ไม่จะไปรอว่าอีกหลายปีกว่าเราจะถึงกาละ ตอนนั้นที่เป็นอย่างที่ท่านพูด มันไม่มีอะไรแน่ ที่แน่ๆคือว่าทำให้ทรงตัวนั่นแหละ เจอเมื่อไหร่ก็ได้ อันดับแรกเลยนะเราต้องทรงตัวกับการที่นึกถึงพระพุทธเจ้าได้บ่อยๆแล้วก็พิจารณาตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างต่อเนื่อง อันนี้เธอต้องขยันของเธอเอาไว้ แต่ขี้เกียจก็ช่วยไม่ได้กันนะ มิงั้นพระพุทธเจ้าไม่ทรงตรัสไว้ก่อนที่จะใกล้ปรินิพพานหรอก เธอทั้งหลายสังขารเป็นของไม่แน่ อย่าได้ประมาทนะ แต่ว่าอย่าได้ประมาทความไม่แน่นอนของสังขารนี่แหละอย่าไปประมาทมัน มันไม่ได้บอกเราว่าตอนนี้มันดีมันเดินได้มันพูดได้มันกำลังสบายร่างกายกินได้นอนหลับสบายแล้วมันจะไม่เป็นอะไร ชีวิตเราคงจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมา มันตอบไม่ได้ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นอย่างที่เราคิด นี่มีทาง ปุ๊บปั๊บมันเปลี่ยนเลย อะไรก็ได้ ทุกอย่างนะอันขึ้นอยู่กับความไม่แน่นอนแต่ว่าความไม่ประมาทในชีวิตนี่แหละสิ่งที่เธอต้องเพียรพยายามท่องเอาไว้เสมอๆว่าอย่าไปหมกมุ่นอยู่กับความชั่ว เพราะความชั่วมันดึงอกุศลกรรม เราไปยินดีอยู่กับความดีดีกว่า กุศลกรรมความดียังช่วยให้เราสบายใจบ้าง แล้วเราก็ขยัน ดึงจิตให้มันอยู่กับอารมณ์ที่เป็น นิมิตเครื่องหมายของเราว่าเธอจะเอานิพพานเป็นนิมิตของเธอ เธอจะเอาพระพุทธเจ้าเป็นนิมิตในใจของเธอเธอก็ตั้งอารมณ์ของเธอไว้ ถึงเวลาที่เรา บีบคั้นและถูกบีบคั้นอะไรในใจเรายังนึกถึงพระได้เอ้ย ช่างเถอะวะ ตอนนี้กรรมมันจะทำให้เราไม่สบายใจเพราะว่าคนที่รักพูดวาจาไม่ดีคนที่รักพูดวาจาทำร้ายจิตใจเราอย่างนั้นอย่างนี้ช่างเถอะกรรมของเรา นึกถึงพระพุทธเจ้าดีกว่าว่า เธอก็ยังสามารถที่จะ ไม่เอาจิตจมอยู่กับไอ้เรื่องที่ว่าเธอทำไมล่ะทำไมต้องพูดอย่างนี้ทำไมไม่พูดให้ดีล่ะ อย่างนี้ เราก็ต้องฝึกกันแบบนี้ เธอจะไปรอฝึกตอนป่วยตอนเป็นหนักๆอ่ะไม่ทันนะ ฝึกเรื่องที่ใจเราถูกกระทบ แล้วมันมีความเศร้าหมอง พอจิตเราเริ่มมีอารมณ์เศร้าหมองปั๊บเธอก็ต้องนึกสิ่งที่เป็นกุศลเพื่อจะดับความเศร้าหมองของเธอให้ทัน อันนี้ ยาก เราบอกว่ายาก ไอ้ที่ว่ายากก็เพราะว่าเธอยังไม่เคยฝึกมัน เธอฝึกตอนที่เธออยากจะทำความดีของเธอเท่านั้นเวลาเธออยากนั่งสมาธิเธอจะฝึกใจของเธอให้เป็นกุศล ยามที่เธอ มีโอกาสไปทำความดีถวายทานเธอก็ฝึกของเธอตอนนั้นคือทำใจให้เรื่อเริง ทำใจอยู่กับกุศลของเธอ แต่เวลาที่เธอต้องเจอ จริงๆคืออารมณ์กระทบใจเธอเธอไม่ได้ฝึกมัน รู้แนวทางการปฏิบัติก็ไม่ได้หมายความว่า ถึงเวลาอารมณ์มันกระทบใจเธอแล้วเธอจะแก้ใจของเธอได้ทันท่วงที มันจะต้องฝึกเฉพาะ เฉพาะเลยนะกระทบปั๊บ เฮ้ยจิตเราเริ่มเศร้าหมองแล้วว่าไม่เอา จับพระพระให้ได้ จับความดีของพระให้ได้แก้ใจเราทันทีทันใดเลยนะอย่าไปอยู่กับมันนาน นี่ ฝึกอย่างเนี้ย พอเธอเจอปั๊บเธอก็ฝึกหนีเธอจะปั๊บเธอก็ฝึกหนีความเศร้าหมองในใจของเธอซะพอมันบ่อยๆเข้าไอ้ตอนนี้จิตมันจะเริ่มจำมันจะชิน แล้วจะคล่องตัวขึ้น เวลามีเรื่องอะไรกระทบใจไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่อง ไม่มีเกี่ยวกับคนอื่นแต่เกี่ยวกับร่างกายของเราทำไมเกี่ยวกับร่างกายของเราก็เกี่ยวกับคนบ้างสัตว์บ้าง อย่างนี้นะเอาเรายังมีที่พึ่ง หันเหใจเราออกไปจากความเศร้าหมองเสีย หนีมันไปก่อน เรามันมันประมาท เราคิดว่าความดีที่เรามีอยู่เรากลับไม่ได้ใช้กับภาวะจริงๆที่เราต้องเจอ เราไม่ฝึกหนีมันในเวลานั้น แต่เวลาเราปกติเราก็คิดว่าเรามี สมาธิดี เราคิดว่าเราเข้าใจใน คำสอนของพระพุทธเจ้าดีแล้วเราคิดว่าเรามีความเคารพจริงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ดีแล้วเรานึกว่าบุญของเราทำไว้แล้วเยอะบุญคงช่วยเราได้ มันไม่ถูกกาละเวลาเวลาที่เธอฝึกกับเวลาที่เธอไม่ได้ฝึกมันไม่เหมือนกัน จิตมันไม่ได้ มีสภาพที่ว่ามันรู้ได้เองโดยที่เธอไม่ฝึกนะ เเราต้องฝึกใจเขาให้มันใช้เฉพาะเรื่องที่มันกระทบอะไรแล้วก็แก้มันไปอย่างนั้น ทันทีนะมันถึงจะ จิตมันมีสภาพที่มันจำมันถึงจะเอาใช้ได้ของมันโดยปกติ ยากก็อยู่ที่เธอ ขี้เกียจ อันนี้ยาก ยากหลายเด้อ แต่เมื่อก่อนฉันปฏิบัติใหม่ๆฉันก็เอาอย่างเงี้ย พอใครจะด่าฉันก็ตั้งท่าแล้ว ฉันไม่รู้แกจะด่าไม่ด่าไม่รู้แต่ว่า แกลองเรียกไปคุยนะว่าต้องฉันโดนด่าแน่ เออทำนองนั้นนะเออ แล้วบอกมาคุยกันหน่อยสิมันเอากูแน่ แล้วก็ตั้งเลยนึกพระพุทธเจ้าครอบใจกายแล้วไว้แล้วก็เจริญเมตตาของเราเอาไว้แล้วพิจารณาธรรมแล้วไปอ้าวจะว่าไงว่ากันไป